สวัสดีครับผมนี่ครับผม แกะลายข้างเสร็จแล้วครับกรอบพระสามเหลี่ยมองค์ใหญ่ครับผม ขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะมา นำกรอบพระมาติดกับไม้ครับผม เพื่อนำไปแกะลายข้างหน้าต่อไปครับผม นี่คือกรอบพระทองคำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นงานชุดครับผมเนี่ย ไปแกะลายข้างหน้าต่อไปครับผม เราก็จะติดไปเรื่อยครับ นี่ฮะเราก็จะมาติด ลายติดกรอบพระกับไม้ต่อไปครับผมนี่ครับ นี่คือขั้นตอน ที่สองที่สามแล้วครับผมนี่ครับ นี่ครับจะติดกรอบพระกับไม้ครับผม แกะลายหน้าต่อไปแล้วครับผม นี่คืองานชุดนะเนี่ยงานชุดจะเหมือนกันทุกกรอบครับผมเนี่ย นี่ครับแกะลายข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เนี่ย เราก็จะมาติดกับไม้ครับผมนี่ฮะนำกรอบพระ มาติดกับไม้ครับผม กรอบพระทองคำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นงานชุดครับผมนี่ฮะ ติดเหมือนกันนะ ขออภัยกล้องเลื่อนไปฮะต้องขออภัยด้วยครับผม พี่กล้องขยับเลื่อนไปครับ นี่ฮะ เราก็จะติด กับไม้ต่อไปครับจนหมดนะวันนี้ได้มาสิบกรอบนะครับผมเป็นงานชุดนะ เราจะติดไม้จนครบสิบกรอบครับผมเนี่ย เห็นไหมฮะ ขั้นตอนวิธี ติดกรอบพระกับไม้นะครับผม นี่คือกรอบพระทองคำ เก้าสิบ ครับเป็นงานชุดฮะ เราก็จะ ติดกับไม้เสร็จแล้วเราก็จะไปนำกรอบพระไปแกะลายข้างหน้าต่อไปครับผมเนี่ย นี่กำลังติดกับไม้อยู่นะครับ รับชมไปเรื่อยครับผม นี่ฮะ กรอบพระนี่ก็เรียกกรอบพระสามเหลี่ยมองค์ใหญ่ครับผมเนี่ย องค์ใหญ่มากครับเนี่ยอยู่ในอาจจะเห็นเล็กๆครับแต่ข้างนอกองค์ใหญ่ครับ นี่ฮะสามเหลี่ยมนะฮะ องค์ใหญ่นะครับผม นี่ครับ นี่คือขั้นตอนครับผมขั้นติดกับไม้ครับผม นี่ครับเห็นยาวนานแล้ว นี่ครับผม เห็นไหมฮะติดให้เหมือนกันทุกกรอบครับผมติดกับไม้ครับ แล้วก็นำไปแกะลายข้างหน้าครับผม นี่คือกรอบพระทองคำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นงานชุดครับผม เนี่ยการแกะ ลายกรอบพระอย่างนี้นะครับผมแกะเสร็จก็จะ แกะลายข้างหน้าเสร็จนะครับก็จะไปถอดกรอบพระออกจากไม้ครับผมแล้วก็ติดภายหลังต่อไปครับแต่ตอนนี้ เราติดกับไม้ก่อนครับเราก็ไปแกะลายข้างหน้าต่อไปครับ แกะลายข้างหน้าเสร็จก็จะมาถอด กรอบพระแล้วก็ติดภายหลังต่อไปครับตามขั้นตอนครับผม